สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัททอโต้อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ก็มีรถนะคะ ประหยัดน้ำมันนะมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda Accord นะคะ สองจุดศูนย์ อี เอช อี วี อี แอล Plus นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ กับราคาเสนอขายนะคะ เพียงแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก่อนจะไปรับชมคลิปเต็มกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ๆ นี่ คันนี้นะคะ ตัวหน้านะ ตัวด้านหน้าก็ได้เป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light มีให้ครบเลย อยู่อ่าไฟหรี่ไฟเลี้ยวจัดมาให้เรียบร้อยแล้วในโคมเดียวกันนะคะ ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี จัดมาให้ครบเลย กระจังหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมนะ ตัดกับตัวรถสีเทาดำสวยๆเลยนะคะ พี่ๆขาประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะ ตัวล้อนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ เดิมโรงงานขนาดยางก็จะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ ได้ยางมิชลินด้วยนะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เลย ดอกยางใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ นี่ดอกยางเหลือๆเลยนะคะ พี่ๆขาภายในซุ้มล้อไม่มีสนิมเลยนะคะ กิบด้านในไม่มีหลุดไม่มีหายนะ ตรงล้อนะไม่มีรอยขูดนะคะ หรือปีนฟุตบาทมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ มองข้างนะพับและปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัวนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้จะได้เป็นโทนสีน้ำตาลสวยๆเลยนะคะพี่ๆภายนอกได้เป็นสีเทาดำนะ ภายในได้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ตัวเบาะนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ตัวเบาะของเขานะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพเบาะสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีช้ำไม่มีทรุดเลย คอนโซลหน้านะคะ มีลายไม้ตัดมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆหัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะนี่หัวน็อตเดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะนะคะนี่ รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ลูกค้า นี่สติกเกอร์ต่างๆนะอยู่ครบหมด โครงสร้างรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเดิม นี่เรียงกันสวยๆแบบนี้เลย เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขากระจกนะแท้เดิมทุกบานนะคะของ Honda นี่สภาพสวยนะ ใครที่กำลังตามหาตัว อี เอช อี วี จัดได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ นี่ ห้องผู้โดยสารนะด้านหลังนะคะเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างนะคะ ลูกค้านั่งสะดวกสบายไม่แออัดแน่นอนนะคะ มีแอร์ตอนหลังรูชาร์จแบตมีให้ครบเลยนะนี่ออปชั่นก็ถือว่าเยอะนะคะพี่ๆหัวน็อตเดิมนะ ไม่มีรอยถลอกเลย โครงสร้างนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเดิมแน่นอน อ่ารอยเม็ดอาร์ตเดิมแน่นอนลูกค้าดูฝังลึกแบบนี้สวยๆเลยนะคะ มีม่านบังแดดให้ครบนะคะพี่ๆนะ แถวห้องผู้โดยสารนะคะ บอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะ เรียงสันตัวรถคมชัดนะ แบบนี้เลย รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ เสากาดด้านหลังนะ ได้เป็นแบบคีบฉลามเรียบร้อยนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นี่ ตัวโลโก้ตัวอักษรนะ อยู่ครบหมดทุกจุดเลย กล้องหลังติดตัวรถนะคะ มีให้ครบ กล้องหลังติดตัวรถมีให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างนะคะ เก็บของได้เยอะมากๆนะ แล้วห้องผู้โดยสารสามารถเอื้อมมือนะคะ มาหยิบของด้านหลังได้เลยนะคะ คันนี้ก็จะมีพวกชุดนะคะ ช่วยเหลือแบบนี้เลยนะ นี่รอยซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมานะ รอยเม็ดอาร์ตรอย sealer สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ แล้วก็ในส่วนของ ในส่วนของโครงสร้างรถนะคะนี่ สวยๆเลย อ่า สวยๆเลยนะ body ตัวรถนะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนของห้องผู้โดยสารฝั่งนี้นะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยค่ะพี่ๆนี่ สภาพเบาะสวยนะคะ ใหม่ๆเลย ใครที่กำลังตามหาอยู่รีบจัดรีบจองได้เลยนะจ๊ะพี่ๆมีคันเดียวในร้านเลย นี่แล้วก็ในส่วนของตัวแผงประตูหน้านะ กระจกปรับลงออโต้นะ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้า กุญแจเป็นแบบ keyless นะคะ พร้อมกับปุ่ม push start นะ พวงมาลัยนะ ก็ได้เป็นแบบ multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงนะ ผ่านบนตัวพวงมาลัยได้เลย มี cruise control มีเกียร์ paddle shift ให้อยู่ด้านหลังพวงมาลัยนะคะ คันนี้เลขไมล์จะวิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง ๆ เลยนะคะลูกค้า เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ เข้าศูนย์ตรงตลอด maintenance ดีนะคะ นี่สภาพสวยแบบนี้เลย หน้าจอนะคะเป็นแบบสัมผัส touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟัง เอฟ เอ็ม ได้ฟังวิทยุได้นะคะ แล้วยังเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ระบบแอร์อันนี้ก็จะปรับความเย็นให้ตามอัตโนมัติเลยนะคะพี่ๆนี่ แล้วได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบเลยนะจ๊ะ แล้วก็คอนโซลตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้นะก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้สองช่องนะ มีรูชาร์จแบตแบบนี้ เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถห้องเครื่องกันต่อเลย ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ สภาพห้องเครื่องสะอาดแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นตัวสองระบบนะ เป็นตัวเบนซินนะคะ บวกไฟฟ้านะ นี่สภาพห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเลยนะคะ หัวน็อตทุกตัวนะ ภายในห้องเครื่องไม่มีถอดไม่มีแกะแน่นอน รอยแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ อยู่ครบหมดเลย แล้วก็คานด้านหน้ากิ๊บไม่มีหลุดไม่มีหายนะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนนะคะ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะคะ แล้วก็หัวน็อตฝากระโปรงเดิม โช้คนะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลย แผ่นฉนวนกันความร้อนมีให้นะคะ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะ รอยเม็ดอาร์ตรอยเหรียญบาท รอย sealer สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนส่งมอบนะ มีการล้างทำความสะอาดขัดสีทำสปานะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้าขา ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ อี เอช อี วี อี แอล Plus นะคะ ได้รถปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด กับราคาตั้งขายนะคะ เพียงแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถกับเราได้นะคะ เรามีพี่ๆไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย หากใครสนใจอยากได้รายละเอียดการออกรถนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะจ๊ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เซลออม เบอร์นี้ลูกค้า add ไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพี่ๆค่ะ แล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ